สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของจิ้งหรีดนะณ ปัจจุบัน มีหลายๆท่าน เข้าใจกันผิดในเรื่องของจิ้งหรีด ทองดำกับทองแดง คือจิ้งหรีดทองดำทองแดงเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ ไม่ได้แยกกัน ไม่ใช่แบบทองดำล้วน แล้วเลี้ยงไปตลอดจะเป็นทองดำล้วน นะมันก็จะมีแดงปนมา หรือทองแดงล้วนพอเลี้ยงไปสักระยะ มันก็จะมีทองดำปนมา เขาเป็นพันธุ์ที่เป็นทั้งทองดำและทองแดงอยู่ด้วยกันนะคะ ทีเนี้ยหลายๆท่านกังวลว่าตอนนี้ตลาดอาจจะต้องการทองดำล้วน หรือบางทีตลาดต้องการทองแดงล้วน แบบนั้น มันคล้ายๆเป็นกระแสเฉยๆนะ น้านิดเองขายลูกค้าโดยตรง ลูกค้าไม่ได้ถามว่า มีทองดำล้วนไหมแต่เขาจะถามว่า ไข่มันแน่นไหมนะคะ ความหมายของเขาหมายถึงทองดำไม่ได้สำคัญ ทองแดงก็ไม่ได้สำคัญ แต่สำคัญตรงที่ ไข่ไหม มีไข่ไหม ไข่เยอะไหม ไข่แน่นไหมนะ หมายถึงความต้องการของผู้บริโภค ต้องการแมลงที่ ไข่แน่นๆตัวเมียเยอะๆนะ จับชิ้นไหนจับตัวไหนก็เป็นตัวเมียไข่เต็มท้องแบบนั้นมันจะกินอร่อยนะคะ ฉะนั้นให้เพื่อนๆโฟกัสที่เลี้ยงยังไงให้ได้ตัวเมียเยอะ ไปขายแล้วลูกค้าชอบ ลูกค้ากินแล้วอร่อย คุ้มกับเงินที่เขาจ่ายนะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องขายราคาถูก ของมันดีขายให้สมกับราคา นะ ไม่ใช่เลี้ยงแมลงไม่สวย แล้วจะขายของแพง เขาซื้อเขาก็ซื้อแค่ครั้งเดียวค่ะ ตัวนี้สำคัญนะ ซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค ซื่อสัตย์ต่อคนที่เราไปขาย แล้วก็คนใหม่ ที่กำลังเลี้ยงอยู่อย่าไปกังวลนะคะ ว่าเลี้ยงแล้วจะไปขายที่ไหน ให้กังวลว่าเลี้ยงยังไงให้เขารอด ไม่ให้เขาตาย หรือให้ตายเปอร์เซ็นต์น้อย แล้วเลี้ยงยังไงให้แมลงเป็นตัวเมียเยอะ ให้ตัวผู้น้อยๆ ตัวเมียเนี่ยเยอะที่สุดเลยยิ่งดี ถามว่าวิถ้าตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้ มันจะผสมพันธุ์กันได้ไหมนะ ตอบตรงนี้เลยค่ะตัวผู้หนึ่งตัวสามารถผสมพันธุ์ตัวเมียได้มากกว่า เจ็ดสิบ ตัวเลยนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่าเปอร์เซ็นต์ตัวเมียมันเยอะกว่าตัวผู้เนี่ย มันจะสามารถทำพันธุ์ได้ไหมค่ะ เหมือนที่แจ้งตัวผู้ตัวหนึ่งสามารถรับภาระในการเป็นพ่อพันธุ์ให้กับตัวเมียได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวเลย ฉะนั้นให้เพื่อนๆสบายใจได้ ตั้งโจทย์ว่าเลี้ยงยังไงให้ได้ตัวเมียเยอะ แล้วออกไปขายลูกค้าเอง ทีเนี้ยลูกค้ากินแล้วเขาจะติดใจ เกิดการบอกต่อในเรื่องของแมลงฟาร์มนี้ ตัวเมียเยอะ กินอร่อย ถึงราคาสูงเขาก็ยอมจ่ายนะคะ ตัวนี้แชร์เป็นแนวคิดให้กับหลายๆท่านที่เลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็กังวลอยู่ว่าจะไปขายใคร จะขายยังไง จะขายได้ไหม ขายได้แน่นอน ขอให้ของมีคุณภาพค่ะ